สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาทองสปอตเมื่อวานยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่อง แต่ว่าช่วงกลางวันอาจจะเห็นมีการฟื้นตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าช่วงคืนก็มีแรงเทขายกลับออกมาอีกรอบหนึ่ง ท่ามกลางความไม่แน่นอนในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งต้องเรียนว่าประธานาธิบดีทรัมป์ตอนนี้ก็อาจจะ เหมือนกับคำพูดไปไปมาๆนะคะ เมื่อวานเรายังบอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์เขามีการสั่งการให้คณะบริหารของทำเนียบขาวเนี่ยระงับการเจรจาเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่กับพรรคเดโมแครตนะคะ ไปจนถึง เลยวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาวันที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ ก็คือหลังการเลือกตั้งแล้วค่อยมาคุยกัน แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าก็ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็บอกว่าอยากที่จะเร่งรัดนะคะ ให้มาสนับสนุนการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งณตอนนี้ก็บอกว่าก็เตรียมที่จะลงนามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ่ายเช็ค นะคะ เพื่อ เป็นเงินสดให้กับคนอเมริกันเนี่ยคนละ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ รวมทั้งการอัดฉีดวงเงิน สองจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์นะคะ เพื่อช่วยเหลืออุตสาหกรรมการบินด้วยนะคะ แล้วก็อีก หนึ่งจุดสามห้า แสนล้านดอลลาร์สำหรับธุรกิจรายย่อยนะคะ ตรง ตรงนี้ก็อาจจะอีก อีกอันหนึ่งนะคะ นอกจากประเด็นที่มีการคุยกันกับพรรคเดโมแครตนะคะ อันนี้อาจจะเป็นปลีกย่อยนะคะ ที่อาจจะต้องมีการเร่งช่วยเหลือ ซึ่งก็ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ก็ปรับตัวขึ้นเยอะทีเดียวนะคะ ปรับตัวขึ้นเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นมาประมาณ ห้าร้อยสามสิบ จุดนะคะ ทองคำก็มีแรงเทขายออกมาด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเงินก็ไปไหลเข้าในส่วนของการลงทุนในตลาดหุ้น สำหรับการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดนะคะ ซึ่งเป็นการประชุมครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายนที่ผ่านมานะคะ บ่งชี้ว่ากรรมการเฟดเนี่ยก็มีความกังวลเกี่ยวกับความล่าช้าในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่นะคะ เราก็มองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องทำเพื่อที่จะพยุงให้เศรษฐกิจฟื้นตัว ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ เมื่อวานไม่เคลื่อนไหวนะคะ นิ่งถือครองทองเท่าเดิมเมื่อวานนี้ ราคาทองสปอตปิดตลาดที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ ลดลงไป เก้าจุดสอง ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็นปิดที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ราคาทองแท่งของ Hua Seng Heng ตีสองปิดที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบ บาทค่ะ คืนนี้ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามนะคะคืนนี้สหรัฐอเมริกาจะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจแค่ตัวเดียวด้วยจำนวนผู้ขอการว่างงานหลายสัปดาห์ตลาดประเมินว่าตัวเลขจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น รายนะคะก็หลักๆน่าจะติดตามเรื่องเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตกลงว่าอย่างไงนะคะจะคุยกันอีกรอบไหมนะคะหรือว่าจะอาจจะผลักดันพวกมาตรการเร่งด่วนออกไปก่อน สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะคะกรอบอาจจะใกล้ๆกับเมื่อวานนี้แนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์เงินบาทเมื่อวานกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะประมาณสักสี่สตางค์ได้นะคะอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสองสอง บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ในส่วนของราคาทองแท่งนะคะถ้าเป็นแนวรับจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทแนวต้าน สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนก็แนะนำอย่างนี้นะคะว่าก็ถ้าเป็นลงทุนในฟิวเจอร์เนี่ยอาจจะ trading ตามกรอบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ได้นะคะ ลงทุนทองแท่งยังแนะนำให้ซื้อได้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะแล้วก็ จุดแนวรับที่สำคัญก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้มองว่าน่าจะแข็งค่าขึ้นได้ต่อทางเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลง หลังจากที่ก็มีแรงเทขายสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะตัวเงินสกุลดอลลาร์ที่เป็นเงินปลอดภัยออกมานะคะเพราะว่าก็มีความ การที่เตรียมที่ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาประเด็นตรงนี้เข้ามานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ